สวัสดีค่ะ มาพบกันที่นี่นะคะ กับเพจกินดีไตดีชีวีมีสุข เพจที่รวมเคล็ดลับเพื่อที่จะทำให้สุขภาพไตของคุณดีขึ้นค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็พบกันในช่วงอ้อมพาเข้าครัว พาทำเมนูอาหารสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อม เป็นสูตรที่คำนวณมาพิเศษนะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วยไตเสื่อมระยะ 3B ระยะ 4 และก็ระยะ 5 ค่ะ หลายๆท่านคงสงสัยนะคะว่าทำไมอ้อมถึงต้องพาเข้าครัวนะคะ หลังจากที่อ้อมนะคะได้ให้คำปรึกษาคำแนะนำกับผู้ป่วยไตเสื่อมหลายๆท่านนะคะ ที่เข้ามาปรึกษาอ้อมเนี่ยทำให้อ้อมทราบว่าหลายๆท่านนะคะ มีปัญหาที่คล้ายๆกันนั่นก็คือในเรื่องของการควบคุมอาหารค่ะ บางท่านนะคะ คุมอาหารน้อยเกินไป เพียงแค่ลดการทานเค็มลงเท่านั้นเอง แต่ว่าปริมาณการทานก็ยังคงเยอะอยู่เหมือนเดิมนะคะ และนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไตของเราทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง และค่าของเสียก็ยังสูงต่อเนื่องค่ะ และอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการที่คนไข้นะคะ หรือว่าคนที่ดูแลคนไข้เองเนี่ยคุมอาหารเข้มงวดมากเกินไป เมื่อคุมเข้มงวดมากเกินไปนะคะ คนไข้ก็ได้รับอาหาร ได้รับสารอาหาร ได้รับพลังงานที่น้อยเกินไป น้อยกว่าที่ร่างกายต้องการต่อวันค่ะ เป็นเหตุทำให้คนไข้นะคะ ไม่มีแรง และก็น้ำหนักลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ อ้อมก็เลยรวบรวม แล้วก็ไปศึกษาข้อมูลความรู้จากหลาย ๆ ที่มานะคะ โดยเฉพาะสมาคมโรคไตนะคะ ที่เขามีข้อมูลแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของอาหารสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อม และอ้อมก็ได้ไปศึกษากับนักโภชนาการของโรงพยาบาลราชวิถีมานะคะ ก็ได้รวบรวมแล้วก็มาคำนวณสูตรสำหรับผู้ป่วยไตที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะ แล้วอ้อมก็จะมีตัวนี้นะคะ แผ่นพับตัวนี้ค่ะ ที่อ้อมจะใช้อ้างอิงนะคะ ในการใช้เป็นหมวดแลกเปลี่ยนอาหารสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมนะคะ ในแผ่นพับตัวนี้เขาก็จะมี อธิบายถึงในส่วนของพลังงาน โปรตีน ไขมัน โซเดียม โพแทสเซียม และก็ฟอสฟอรัสค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ป่วยจะต้องทราบนะคะ และสิ่งสำคัญที่จะต้องควบคุมนั่นก็คือตัวพลังงานจะต้องทานให้ได้อย่างเพียงพอที่ร่างกายต่อวันนะคะ ที่ร่างกายต้องการต่อวันค่ะ และก็สิ่งที่2นั่นคือโปรตีนค่ะ ต้องทานให้เหมาะสมไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปค่ะ และสิ่งที่3นั่นก็คือตัวโซเดียมค่ะ ตัวโซเดียมก็จะเป็นสิ่งที่ควบคุมในเรื่องของการบวมน้ำในเรื่องของความดันโลหิตสูงด้วยนะคะ ซึ่งในใบนี้นะคะก็จะมีแนบไปให้กับลูกค้านะคะ ที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์อูมิและฮาร์ททุกๆออเดอร์ที่สั่งซื้อเลยนะคะ ก็สามารถนำมาดูได้ค่ะ และในตัวนี้นะคะอ้อมก็จะมี ในแผ่นพับตัวนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยเขาจะบอกอธิบายละเอียดในเรื่องของการ ปริมาณสัดส่วนอาหารที่เหมาะสมที่ผู้ป่วยไตเสื่อมควรทานต่อวันนะคะโดยที่เราจะต้องคำนวณหาน้ำหนักที่ควรจะเป็นก่อนนะคะน้ำหนักที่ควรจะเป็นเนี่ยตรงท้ายตารางเขาก็จะแจ้งไว้ว่า คุณผู้ชายใช้ส่วนสูงลบ100คุณผู้หญิงใช้ส่วนสูงลบ105นะคะเราก็จะได้น้ำหนักที่ควรจะเป็นออกมาเราก็ไปเทียบในตารางนะคะว่าน้ำหนักที่ควรจะเป็นของเราตอนนี้อยู่ตรงช่องไหนนะคะเราก็ดู ไปด้านข้างนะคะเขาก็จะบอกว่าปริมาณข้าวปริมาณเนื้อสัตว์เราต้องทานกี่ช้อนต่อวันก็คืออาจจะต้องตวงเป็นช้อนเลยนะคะแนะนำให้ใช้ช้อนในการตักตวงนะคะไม่แนะนำให้กะเอานะคะเพราะว่าการกะปริมาณเนี่ยบางท่านก็อาจจะกะเยอะไปน้อยไปนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มของโปรตีนถ้าเกิดว่าที่บ้านของท่านใดนะคะมีตาชั่งก็ใช้ตาชั่งได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะว่าในตัว เนื้อสัตว์นะคะเขาแนะนำว่าให้ทานอยู่ที่ 4 ช้อนกินข้าวนะคะสำหรับคนที่น้ำหนักอยู่ในช่วง 40-44 กิโลกรัมนะคะ ใช้ช้อน 4 ช้อนกินข้าวก็จะเป็นช้อนแบบนี้เลยนะคะหรือบ้านท่านใดมีตาชั่งนะคะ1ช้อนกินข้าวก็จะให้เนื้อสัตว์ดิบน้ำหนักอยู่ที่ 20 กรัมค่ะ2ช้อนกินข้าวก็คือ 40 กรัมจะได้โปรตีน 7 กรัมนะคะ1ช้อนกินข้าวน้ำหนัก 20 กรัมให้โปรตีน 3.5 กรัมค่ะไข่ขาว1ฟองนะคะก็ให้โปรตีน 3.5 กรัมค่ะแบบนี้นะคะ ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะก็แนะนำให้ใช้ช้อนนี่ค่ะช้อนชานะคะในการตักตวงไม่ว่าจะเป็นน้ำมันน้ำตาลซีอิ๊วขาวหรือว่าน้ำมันหอยต่างๆนะคะให้ใช้ช้อนแบบนี้นะคะไม่แนะนำให้กะนะคะเพราะว่าหลายๆเคสที่ทำตามที่อ้อมแนะนำไปนะคะแต่ว่าใช้การกะเอาอย่างโปรตีนนะคะ1ช้อนแต่ว่าเป็นแบบช้อนพูนๆเลยซึ่งน้ำหนักก็อาจจะเกิน20 กรัมไปสำหรับ1ช้อนนะคะก็ทำให้เราได้รับโปรตีนที่มากเกินไปค่าไตก็อาจจะยังไม่ดีมากพอนะคะ ค่ะและสำหรับในวันนี้นะคะ ที่อ้อมพาทำนะคะก็จะเป็นเมนูไก่ผัดพริกหยวกค่ะซึ่งเป็นเมนูที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะแต่ว่าส่วนผสมที่เรารู้จักอยู่อาจจะเป็นส่วนผสมสำหรับคนปกติทั่วๆไปนะคะสำหรับสูตรวันนี้นะคืออ้อมคำนวณมาแล้วเหมาะสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมระยะ 3B ระยะ 4 แล้วก็ระยะ 5 ค่ะส่วนผสมก็มีไม่เยอะวิธีทำก็ง่ายมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นเนื้อไก่ค่ะเนื้อไก่หั่นชิ้นคำนะคะเป็นวันนี้อ้อมใช้เป็นเนื้ออกไก่นะคะซึ่งเราจะไม่ทานตัวที่เป็นมันนะคะก็ใช้เนื้อล้วนๆเลย2ช้อนโต๊ะนะคะน้ำหนักอยู่ที่40 กรัมค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นพริกหยวกค่ะพริกหยวกอ้อมใช้2เม็ดนะคะก็หั่นสไลด์นะคะ เพื่อที่เราจะได้เพิ่มรสชาติแล้วก็เป็นตัวผักกลุ่มโพแทสเซียมต่ำนะคะก็สามารถทานได้สำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นหอมหัวใหญ่ค่ะหอมหัวใหญ่ก็เป็นผักกลุ่มโพแทสเซียมต่ำเหมือนกันนะคะวันนี้อ้อมใช้อยู่ที่ประมาณ1/4ของหัวเท่านั้นนะคะเราก็หั่นบางๆนะคะเพื่อที่เวลาไปผัดก็จะได้สุกง่ายนะคะในส่วนของผักกลุ่มโพแทสเซียมต่ำนะคะแนะนำให้ทานด้วยนะคะเพราะว่าจะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายเพิ่มเส้นใยไฟเบอร์นะคะซึ่งผู้ป่วยไตเสื่อมระยะ4ระยะ5เนี่ยเรื่องของการระบบขับถ่ายเขาก็จะยากอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดเรางดการทานผักผลไม้เลยเนี่ยก็อาจจะทำให้ระบบขับถ่ายเนี่ยไม่ดีนะคะแต่เราก็ควรทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะดูได้จากไอตัวแผ่นพับใบนี้เลยนะคะเขาก็จะบอกในเรื่องของปริมาณการทานผักที่เหมาะสมต่อวันในแต่ละช่วง น้ำหนักที่ควรจะเป็นด้วยนะคะถัดไปนั่นก็คือใบโหระพาค่ะใบโหระพาวันนี้อ้อมใช้อยู่ที่ประมาณ7ใบเท่านั้นนะคะใช้เพียงเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมให้กับอาหารของเราค่ะเพราะว่าตัวใบโหระพานะคะเขาเป็นผักโพแทสเซียมสูงแต่เราใช้ปริมาณเล็กน้อยนะคะเพียงแค่เพิ่มกลิ่นก็ใช้ได้นะคะเราก็ได้รับโพแทสเซียมในปริมาณน้อยค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะก็จะมีพริกกับกระเทียมนะคะโขลกละเอียดนะคะวันนี้อ้อมใช้อยู่ที่ประมาณ2ช้อนชานะคะถ้าเกิดว่าเราใส่พริกเยอะเกินไป ก็คือทานได้นะคะแต่ว่าบางทีก็อาจจะทำให้เราต้องดื่มน้ำเยอะก็เสี่ยงเกิดการที่จะเกิดการบวมน้ำได้นะคะก็ใส่ได้เพียงแค่เพิ่มให้มีรสเผ็ดเท่านั้นนะคะไม่ควรเผ็ดเยอะมากเกินไปค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นซีอิ๊วขาวค่ะวันนี้อ้อมใช้อยู่ที่ครึ่งช้อนชานะคะเพราะว่าเราจะมีในส่วนของน้ำมันหอยด้วยก็จะใช้ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนชาค่ะเป็นซีอิ๊วขาวสูตรปกติเลยนะคะไม่ต้องไปใช้สูตรโซเดียมต่ำหรือว่าโลโซเดียมนะคะเพราะว่าเขาจะใช้เกลือโพแทสเซียมทำแทนก็ทำให้ค่าโพแทสเซียมสูงได้ค่ะเราก็ใช้ซีอิ๊วขาวสูตรปกติแต่ใช้ในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นน้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายวันนี้อ้อมใช้อยู่ที่1ช้อนชานะคะเราใช้เพื่อเพิ่มพลังงานค่ะแนะนำให้ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะเพราะว่าน้ำตาลทรายแดงหรือว่าตัวน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวเหล่านั้นเขาจะมีค่าโพแทสเซียมที่สูงค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นน้ำมันหอยค่ะน้ำมันหอยวันนี้อ้อมใช้อยู่ที่1ช้อนชาค่ะก็ใช้สูตรปกติเหมือนกันนะคะไม่ต้องใช้สูตรโซเดียมต่ำนะคะเพราะว่าเขาก็จะมีค่าโพแทสเซียมที่สูงเหมือนกันค่ะ ถัดไปก็จะเป็นซีอิ๊วดำค่ะซีอิ๊วดำวันนี้อ้อมใช้อยู่ที่ประมาณครึ่งช้อนชานะคะเพิ่มสีสันให้กับอาหารของเราค่ะ และถัดไปนะคะก็จะเป็นน้ำมันค่ะวันนี้อ้อมใช้น้ำมันรำข้าวนะคะสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมเราใช้น้ำมันเพื่อเพิ่มพลังงานค่ะน้ำมัน1ช้อนชาจะให้พลังงานอยู่ที่ประมาณ45กิโลแคลอรี่นะคะวันนี้อ้อมใช้2ช้อนชาค่ะ และถัดไปนะคะก็จะเป็นน้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่าใช้ 2 ช้อนโต๊ะค่ะตัวน้ำเปล่าเนี่ยเราใช้ใส่ในอาหารแล้วอย่าลืมนำไปหักลดกับปริมาณน้ำดื่มที่เราต้องการต่อวันด้วยนะคะเพราะว่าผู้ป่วยไตเสื่อมระยะ 3B ระยะ 4 แล้วก็ระยะ 5 เนี่ยปัสสาวะจะออกน้อยนะคะเราต้องควบคุมน้ำดื่มด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นข้าวสวยค่ะวันนี้ต้องใช้ข้าวสวยอยู่ที่ 2 ทัพพีนะคะซึ่งข้าว 1 ทัพพีเนี่ยจะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 55 กรัมค่ะจะให้โปรตีน 2 กรัมข้าวสวย 2 ทัพพีนะคะก็จะให้โปรตีนอยู่ที่ 4 กรัมค่ะเราก็นำไปรวมกันนะคะ สำหรับข้าวในผู้ป่วยไตเสื่อมนะคะแนะนำให้ทานเป็นข้าวขาวธรรมดานะคะไม่ควรทานข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือข้าวมันปูนะคะเพราะว่าเขาจะมีพวกแร่ธาตุวิตามินฟอสฟอรัสที่สูงก็อาจจะทำให้ค่าเลือดค่าฟอสฟอรัสของเราสูงมากขึ้นด้วยค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นส่วนผสมสำหรับเมนูไก่ผัดพริกหยวกในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะถ้าเกิดที่บ้านท่านใดมีกระทะเทฟลอนนะคะก็แนะนำให้ใช้เป็นกระทะเทฟลอนเลยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ในปริมาณน้อยเวลาเราทำอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำมันหรือเครื่องปรุงเนี่ยเขาก็จะได้ไม่ติดกระทะค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ใช้เป็นกระทะปกติได้นะคะแต่ว่าเราก็ใช้ไฟอ่อนๆหน่อยนะคะ เมื่อกระทะเราร้อนก็จะใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ น้ำมันแนะนำให้เลือกใช้เป็นน้ำมันรำข้าวน้ำมันมะกอกน้ำมันคาโนล่า หรือน้ำมันเมล็ดทานตะวันนะคะเพราะว่าจะเป็นน้ำมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะคะไม่แนะนำให้ใช้พวกน้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองหรือว่าน้ำมันหมูนะคะ เราใช้เพียงเล็กน้อยนะคะวันนี้ใช้อยู่ที่2ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกกระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปผัดนะคะ สำหรับรสชาติอาหารสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมนะคะก็เป็นสิ่งสำคัญมากเลยถ้าเกิดว่าเราปรุงอาหารจืดๆเนี่ยคนไข้ก็อาจจะไม่อยากทานอาหารก็ทำให้ทานอาหารได้น้อยน้ำหนักก็ลดลงได้เช่นกันนะคะเพราะว่าเราได้พลังงานที่ไม่เพียงพอค่ะ รสเปรี้ยวเผ็ดขมฝาดนี่คือผู้ป่วยไตทานได้นะคะแต่ก็ไม่ควรเผ็ดมากเพราะว่าเราจะดื่มน้ำเยอะเรากระหายน้ำเยอะด้วยนะคะ เหลืองแล้วเราก็ใส่อกไก่ที่เราหั่นชิ้นไว้นะคะลงไปผัดค่ะ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่มีเก๊าท์ด้วยก็อาจจะเป็นเปลี่ยนเป็นเนื้อปลาหรือว่าเนื้อหมูก็ได้นะคะ แต่เนื้อหมูก็ไม่ควรทานบ่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นโปรตีนคุณภาพไม่ดี ผู้ป่วยไตแนะนำทานเป็นโปรตีนคุณภาพดีพวกเนื้อปลา เนื้อไก่หรือว่าไข่ขาวนะคะ เนื้อไก่2ช้อนโต๊ะหรือว่าเนื้อปลา2ช้อนโต๊ะน้ำหนัก40กรัมก็จะให้โปรตีน7กรัมนะคะ ไข่ขาว2ฟองก็ให้โปรตีน7กรัมค่ะ ไก่ของเราเริ่มสุกเราก็ใส่พริกหยวกลงไปผัดนะคะ ตามด้วยหอมใหญ่ค่ะ สัดส่วนวันนี้นะคะเป็นสัดส่วนที่แนะนำสำหรับทาน1ท่านเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำไว้ทานมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นเลยเนี่ยก็อาจจะเพิ่ม ปริมาณเนื้อสัตว์เข้าไปแล้วก็แบ่งทานนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสนะคะด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวเราก็ผัดทุกอย่างให้สุกนะคะ สำหรับในส่วนของเครื่องปรุงเนี่ยสามารถใช้ตามที่อ้อมแนะนำได้เลยนะคะ แต่ว่าในส่วนของโปรตีนเนี่ยความต้องการของแต่ละท่านนะคะ ก็จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับอายุเพศแล้วก็ ขึ้นอยู่กับเพศแล้วก็ส่วนสูงนะคะ แล้วก็ระยะของไตค่ะ ปริมาณก็จะแตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องนำไปคำนวณหาโปรตีนหาพลังงานที่เราต้องการต่อวันด้วยนะคะ ซึ่งก็มีแนะนำไว้ในไลฟ์ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ สามารถที่จะไปย้อนดูได้เลยค่ะ วิธีการคำนวณก็ไม่ยากนะคะ แต่ถ้าเกิดท่านใดคำนวณแล้วไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยนะคะ ก็ inbox หรือว่า add ไลน์มาที่ LINE @gelhappylife ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอ้อมก็จะแนะนำแล้วก็คำนวณไปให้นะคะ เดี๋ยวเรารอให้พริกหยวกสุกก่อนนะคะ บางท่านก็แบบว่าเป็นคุณลูกนะคะที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วแบบทำอาหารให้ท่านทานแบบบางทีทำจืดๆอาหารซ้ำเดิมๆเนี่ยเขาก็อยากจะเบื่ออาหารไม่อยากทานอาหารนะคะเราก็ควรเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆแล้วก็ทำให้มีรสชาติเพิ่มมากขึ้นนะคะเปรี้ยวเผ็ดขมฝาดคือทานได้ค่ะ และถ้าเกิดว่าเราทำแบบสดๆใหม่ๆทานมื้อต่อมื้อแบบนี้นะคะก็จะดีมากเลยเพราะว่าเขาจะมีความสดของอาหารอาหารก็น่าทานมากขึ้นค่ะ ในส่วนของเนื้อสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่เนื้อปลาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราซื้อมาเยอะๆเราก็สามารถที่จะแบบหั่นชั่งน้ำหนักไว้หรือตวงไว้แล้วก็แบ่งใส่กล่องใส่ถุงแช่เย็นไว้นะคะเวลาเราจะทำอาหารหนึ่งมื้อเราก็ค่อยแบ่งออกมาแบบนี้ก็ได้ค่ะ ในส่วนของข้าวก็เหมือนกันนะคะถ้าเกิดท่านใดไม่สะดวกหุงทุกวันก็หุงทีเดียวแล้วเราก็แบ่งตักตวงใส่กล่องใส่ถุงแช่เย็นไว้เวลาจะทานก็นำมาอุ่นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอาหารทานเองเราไปทานข้างนอกเนี่ยเราก็อาจจะต้องเลือกทานหน่อยนะคะเป็นในส่วนของเนื้อไก่หรือว่าเนื้อปลาแล้วก็เลือกที่แบบเป็นผัด แต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะซดน้ำนะคะแต่ถ้าเกิดสั่งอาหารตามสั่งได้เราก็บอกให้เขาไม่ต้องปรุงรสเยอะหรือว่าไม่ต้องปรุงเลยแล้วเรามาตักปรุงเองทีหลังแบบนี้ก็จะดีกว่านะคะ เราจะได้ควบคุมในเรื่องของโซเดียมและก็ปริมาณการทานได้ค่ะ โอเคตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ เดี๋ยวอ้อมเพิ่มรสชาติเพิ่มกลิ่นหอมด้วยใบโหระพาเล็กน้อยนะคะ เราก็ผัดให้เขาสลดเสร็จแล้วเราก็ใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูอาหารผู้ป่วยไตเสื่อมระยะ 3B ระยะ 4 แล้วก็ระยะ 5 นะคะ สำหรับอาหารจานนี้นะคะเราก็จะได้โปรตีนจากข้าว 4 กรัม และก็โปรตีนจากเนื้อไก่อีก 7 กรัมนะคะรวมแล้วเนี่ยเราจะได้โปรตีนอยู่ที่ 12 กรัมนะคะสำหรับอาหารในมื้อนี้ค่ะ แล้วก็จะได้พลังงานอยู่ที่ประมาณ 350 กิโลแคลอรี่นะคะ ในส่วนของโซเดียมเราก็ควรควบคุมให้ไม่เกินวันละ 2,000 มิลลิกรัม สำหรับมื้อนี้ก็จะได้โซเดียมอยู่ที่ประมาณ 520 มิลลิกรัมค่ะ ก็เป็นเมนูพิเศษสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมที่อ้อมคำนวณมาฝากเลยนะคะ ในส่วนของของว่างเพราะว่าบางทีเนี่ยเราคำนวณพลังงานไปแล้ว การทานอาหารมื้อหลักเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณมื้อละ 300ถึง400 แคลอรี่นะคะ รวมแล้วเราก็ยังไม่เพียงพอกับพลังงานที่เราต้องการต่อวันนะคะ ก็แนะนำให้ทานเป็นของว่างว่างตอนสายๆหรือว่าว่างตอนบ่ายๆนะคะ จะเป็นในส่วนของขนมหวานหรือว่าผลไม้ก็ได้นะคะ วันนี้แนะนำทานเป็นวุ้นเจลลี่นะคะ ตัวนี้สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าเซเว่นได้เลยนะคะ 1 ถ้วยตัวนี้ก็จะได้พลังงานอยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 80 กิโลแคลอรี่นะคะ เพราะว่าเขาจะมีวุ้นแล้วก็มีน้ำตาลผสมในนี้นะคะ เราก็สามารถแช่เย็นแล้วก็ตักทานได้เลยนะคะ แนะนำทานเป็นของว่างตอนสายๆหรือตอนบ่ายๆนะคะ ไม่แนะนำให้ทานหลังจากที่ทานอาหารเลยนะคะ เพราะว่าเราทานอาหารในปริมาณที่จำกัด ถ้าเกิดเราทานของว่างต่อเลยเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราไปหิวในช่วงบ่ายๆได้นะคะ หรือว่าช่วงสายๆระหว่างมื้อได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็แบ่งทานให้เป็นมื้อย่อยๆหลายๆมื้อนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูอาหารผู้ป่วยไตเสื่อมในวันนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดท่านใดอยากให้อ้อมพาทำเมนูอื่นๆ หรือว่าอยากทานเมนูอื่นๆนะคะ ก็สามารถที่จะ inbox หรือว่า แจ้งมาใน LINE @gelhappylife ได้นะคะ เดี๋ยวอ้อมก็จะไปคำนวณแล้วก็พาทำในไลฟ์ถัดๆไปนะคะสำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่อ้อมดูแลอยู่นะคะ ก็อย่าลืมควบคุมอาหารด้วยนะคะ เพราะว่าการควบคุมอาหารคือการชะลอความเสื่อมของไตค่ะ ในส่วนของการทานผลิตภัณฑ์อูมิและก็ฮาร์ทนะคะ2ตัวนี้อูมิและก็ฮาร์ทนะคะ จะเป็นตัวช่วยฟื้นฟูไตของเรานะคะ ร่วมด้วยช่วยกันค่าเลือดค่าไตของเราดีขึ้นแน่นอนค่ะ มีหลายๆเคสนะคะ ที่เขาทำได้ค่าไตเขาดีขึ้นได้นะคะ ออมก็เชื่อมั่นค่ะว่าทุกๆท่านที่รับชมคลิปอยู่หรือว่าลูกค้าทุกๆท่านที่ออมดูแลอยู่นะคะ สามารถที่จะทำให้ค่าไตของเราดีขึ้นได้ค่ะถ้าเกิดท่านใดที่รับชมคลิปนี้อยู่ และยังไม่เคยทานผลิตภัณฑ์อูมิและก็ฮาร์ทนะคะ สามารถที่จะ inbox หรือ add ไลน์มาที่ Line @gelhappylife ได้นะคะออมก็ยินดีให้คำแนะนำในเรื่องของอาหารและการทานผลิตภัณฑ์อูมิและก็ฮาร์ทแน่นอนค่ะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ เราจะต้องร่วมด้วยช่วยกัน ไม่ใช่ว่าเอ้ยเราทานผลิตภัณฑ์อูมิแล้วก็ฮาร์ทไปแล้ว เราก็หวังว่าเขาเนี่ยจะช่วยฟื้นขอโทษค่ะ หวังว่าการทานอูมิแล้วก็ HRT ไปแล้วเนี่ยจะช่วยทำให้ค่าไตของเราดีขึ้นได้เลย โดยที่เราไม่ต้องควบคุมอาหารนะคะ อันนั้นก็อาจจะเป็นการที่เข้าใจผิดไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่คุมอาหารเลย เราเติมของเสียเข้าไปในร่างกายของเราอย่างต่อเนื่อง ไตของเราก็ทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง การทานอูมิและ HRT ก็อาจจะฟื้นฟูได้แต่ว่ามันอาจจะไม่ทันการนะคะ หรือว่าค่าไตมันก็ดีขึ้นช้า เพราะฉะนั้นแล้วเราอยากให้ค่าไตเราดีขึ้นเร็วๆ เราจะได้ไม่ต้องไปฟอกไตล้างไตแบบนี้นะคะ ก็ควรที่จะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เราจะได้ค่าไตดีขึ้น สุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไตเสื่อมแล้ว สุขภาพชีวิตเราแย่ เหนื่อยเพลียบวม น้ำท่วมปอด หายใจไม่ออก นอนราบไม่ได้แบบนี้นะคะ คนไข้ก็จะไม่มีความสุข แต่ถ้าเกิดว่าเราร่วมด้วยช่วยกัน สุขภาพชีวิตเราดีขึ้น เราเหมือนคนปกติสามารถที่จะเดินไปไหนได้ใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะ เหมือนที่เราไม่ได้ป่วยเลยนะคะ เราก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะอ้อมก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีหลาย ๆ ท่านที่ไม่เข้าใจหรือว่าควบคุมอาหารอย่างไม่ถูกต้องค่าเลือดค่าไตก็ไม่ดีขึ้นนะคะ ฝากแชร์ออกไปด้วยให้กับคนที่คุณรักหรือว่าคนอื่น ๆ ที่คุณอยากจะแบ่งปันความรู้ดี ๆ นี้ค่ะ และทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมไม่ว่าจะเป็นทางช่องเพจนะคะ ก็ฝากกด ถูกใจแล้วก็กด See First ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาอ้อมมีคลิปใหม่ๆ ความรู้ดีๆ มาฝากในคลิปถัดไปนะคะ และสำหรับท่านที่รับชมทางช่อง YouTube ก็กด Subscribe หรือว่ากดติดตามไปด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะพอจะได้มีการแจ้งเตือนเวลาอ้อมมีคลิปใหม่ ๆ มาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในไลฟ์ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ